สวัสดีครับ ผมอมรพันธ์อรามวัฒนานนท์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทฟูอิโนวา Trading and Services จำกัดนะครับ ก็วันนี้ขอเป็นตัวแทนนะฮะพนักงานทุกคนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะฮะที่ได้รับทองนะครับ
เลี้ยงแมวไทยค่ะ ในบ้านน่ะมี1ตัว แล้วก็เลี้ยงข้างนอกบ้านอีก2ตัว
เลี้ยงลูกสาวชื่อไข่มุกค่ะ เคยเลี้ยงตัวเดียวค่ะ พันธุ์เปอร์เซีย
4-5 ตัวค่ะ
แมวมีอยู่ประมาณ3ตัวครับ แล้วก็ข้างบ้านมาอีก2
ส่งมาเกือบ1,000 2,000 2 ปี 2 ปีที่ได้ส่งมา
ปีนี้ส่งมา 5,400 ซองค่ะ
200-300 ซองค่ะ
เป็น100ซองค่ะ
ก็อยากให้เนโกะค่ะมีกิจกรรมแบบนี้อีกเรื่อยๆ
ผลิตภัณฑ์ของเนโกะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่บ้านใช้มาตลอด แล้วก็น้องแมวติดใจชอบมาก อยากให้เนโกะทำผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างนี้ต่อไปใช้ทุกตัวของเนโกะค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่นี่มันดีดีมากอะครับผม ที่สำคัญคือสามารถผสมกับอาหารได้ ผสมกับข้าวได้ จะเข้าร่วมกิจกรรมตลอดไปครับ
อยากให้เนโกะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะ เย้ได้ทองแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าขอเส้นใหญ่กว่านี้นะคะ
ดีใจมากๆเลยเพราะว่าเคยส่งมาร่วมรายการทุกปีเลยค่ะไม่ได้เพิ่งได้รอบนี้ค่ะอยากให้จัดรายการอย่างนี้บ่อยๆอะค่ะดีมาก <laughs> จะได้ลุ้นด้วยจะได้ให้น้องทานด้วยอะค่ะแกะทานทีไรนี่แมวทานหมดทุกทีเลยไม่เคยเหลือเลย
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รับรางวัลใหญ่ที่บ้านเลี้ยงอยู่3ตัวครับปีนี้ส่งมาประมาณ300ซองครับก็อยากให้เนโกะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับจะได้เป็นรางวัลให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงน้องแมวครับทาสแมวทุกคน ขอบคุณครับ
ซองเนโกะและซองโทโร่ทุกซองมีค่านะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะเก็บมันไว้นะครับ เพื่อเอามาร่วมแคมเปญในอนาคตของทางบริษัทฟูอิโนวานะครับ ซึ่งเราจะจัดแคมเปญดีๆ อย่างนี้ตลอดไปนะฮะเพื่อตอบแทนนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณที่สนับสนุนสินค้าของเนโกะและโทโร่มาเป็นอย่างดีโดยตลอดขอบคุณครับ